ฝากกดติดตามหรือ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เด็กดีมีเดียออนไลน์ทริปนี้ขอนำพาท่านไปสัมผัสกับกลิ่นอายแห่งขุนเขา สายหมอก และวิถีวัฒนธรรมที่หลากหลาย สถานที่ดังกล่าวนี้คือเวียงแหง ดินแดนชายขอบที่ยังคงมนต์ขลังตราตรึงทุกฤดูกาล ทีมงานเด็กดีมีเดียเราเดินทางมุ่งหน้าผ่านอำเภอเชียงดาว ไปตามเส้นทางสู่อำเภอเวียงแหงค่ะ เมื่อรถวิ่งเข้าสู่เขตอำเภอเวียงแหง ก็พบกับเลาวู ประตูสู่เวียงแหง คำว่าเลาวู เป็นชื่อของหมู่บ้านที่ตั้งในบริเวณนี้ค่ะ เป็นชุมชนชาวลีซู หรือลีซอ ที่ย้ายถิ่นฐานมาจากประเทศจีน พวกเราจึงแวะจอดรถชมวิว จิบกาแฟ ซื้อผลไม้ และสินค้าพื้นบ้านจากชาวบ้านที่นำมาขายใกล้ประตูเลาวูค่ะ เวียงแหง ดินแดนที่ซ่อนตัวอยู่กลางหุบเขาและธรรมชาติอันห่างไกลจากตัวเมือง เส้นทางสัญจรจากเชียงดาวไปเวียงแหง เป็นทางคดเคี้ยว ลาดชัน มีขึ้นเขาสลับกับทางราบเป็นระยะค่ะ รถวิ่งสัญจรบนไหล่เขา ตลอดสองข้างทาง ขนาบด้วยวิวทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงาม เมื่อมาถึงตัวอำเภอ เรามุ่งหน้าไปยังเป้าหมายแรกค่ะ คือเปียงหลวง ชายแดนสุดเขตประเทศไทย เวียงแหงตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อยู่ห่างจากตัวเมือง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เป็นเมืองชายแดนติดต่อกับรัฐฉานประเทศเมียนมาค่ะ ทิศตะวันออกและทิศใต้ ติดกับอำเภอเชียงดาว ทิศตะวันตกติดกับอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ทิศเหนือติดต่อกับประเทศเมียนมาค่ะ วิถีชีวิตของผู้คนอาศัยอยู่กับธรรมชาติ ผืนป่า ดำรงชีวิตด้วยวิถีการเกษตร มีลำน้ำแตง ห้วยแม่หาด ห้วยแม่แตะ และแม่น้ำสายเล็กสายน้อยอีกหลายสาย ที่ใช้หล่อเลี้ยงผู้คนในพื้นที่มายาวนาน เมื่อมาถึงเปียงหลวง เราได้มุ่งหน้าไปยังบ้านหลักแต่งค่ะ ซึ่งเป็นชายแดนติดต่อเขตประเทศพม่า อยู่ในเขตตำบลเปียงหลวง อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ มีอาณาเขตอยู่ใกล้เคียงกับเมืองแตะ เมืองทา เมืองศาสตร์ และชุมชนรัฐฉานประเทศพม่าค่ะ ที่แห่งนี้คือจุดผ่อนปรนช่องทางหลักแต่ง เคยเปิดเป็นจุดผ่านแดนเพื่อการค้าขาย เพื่อให้ชาวไทยและชาวพม่าเดินทางไปมาหาสู่และแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้าต่อกัน โดยเริ่มเปิดด่านตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมาค่ะ ปัจจุบันด่านแห่งนี้ได้ถูกปิดลงเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนื่องจากสถานการณ์ความตึงเครียดจากการสู้รบระหว่างชนกลุ่มน้อยและทหารพม่า หมู่บ้านหลักแต่งแห่งนี้เป็นชุมชนไทยใหญ่ที่อาศัยอยู่อย่างหนาแน่น ความโดดเด่นของชุมชนแห่งนี้ได้แก่ ผ้าทอไทยใหญ่หลากหลายสีสัน เป็นผ้าทอมือที่ผลิตกันเองในชุมชนค่ะ ศิลปะที่ปรากฏบนลายผืนผ้าคงความเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยใหญ่ได้อย่างชัดเจน รวมถึงการทำหมวกกุ๊บยอและรองเท้าที่ประดับตกแต่งลวดลายงดงามด้วยค่ะ หลังจากนั้นเราได้มุ่งหน้าไปยังวัดฟ้าเวียงอินทร์ ซึ่งตั้งอยู่ติดกับด่านพรมแดนไทยพม่า เขตรัฐฉานค่ะ วัดฟ้าเวียงอินทร์แห่งนี้มีความสวยงามตามศิลปะแบบไทยใหญ่ สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย โดดเด่นด้วยพระธาตุมารชีนะเจดีย์ ซึ่งตั้งเด่นสง่าอยู่ภายในบริเวณวัดค่ะทริปนี้เรามีทีมงานอาสานำเที่ยวเป็นสองสาวจากเวียงแหงค่ะ คือน้องนวลและน้องอิง ที่มีน้ำใจพาชมพาเที่ยวเวียงแหงตลอดทริปนี้ค่ะ สองนางมาในชุดไทยใหญ่สะดุดตา พร้อมหมวกกุ๊บยอเอกลักษณ์ของชาวไทยใหญ่ค่ะ พระธาตุแห่งนี้ชื่อว่า พระธาตุมารชีนะเจดีย์ แปลว่าเจดีย์ชนะมารค่ะ สร้างครอบองค์พระธาตุเก่าแก่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยการนำของนายพลกรเจิง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ นายพลกรเจิงได้ทำการบูรณะให้องค์พระธาตุใหญ่กว่าเดิมค่ะ ใช้เวลาบูรณะใหม่จนเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นขนาดดังที่ปรากฏในปัจจุบันค่ะ เราเดินนมัสการรอบองค์พระธาตุพร้อมชมความงามด้านศิลปะที่ปรากฏภายนอกเจดีย์ค่ะ ด้านล่างขององค์พระธาตุมีซุ้มประดิษฐานพระประจำวันเกิดรอบๆองค์พระเจดีย์ เข้าไปกราบไหว้พระประจำวันเกิด ไหว้พระ ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ บริเวณรอบองค์พระธาตุกว้างขวาง เดินชมรอบๆ พร้อมสัมผัสอากาศบริสุทธิ์และสายลมหนาวที่พัดผ่านเบาๆค่ะ บริเวณหน้าพระธาตุมีศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พร้อมรูปปั้นประดิษฐานอยู่ภายในค่ะ เนื่องจากเมืองแหงแห่งนี้ อดีตนั้นเคยเป็นเส้นทางเดินทัพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อกรีธาทัพไปตีเมืองพม่า โดยลำเลียงกำลังพลไปตามลำน้ำแตง จากเชียงใหม่ ผ่านเมืองกืด เมืองคอง มาถึงเมืองแหง โดยมีเป้าหมายเพื่อจะผ่านเข้าไปจนถึงเมืองนายในเขตประเทศพม่าค่ะ แต่พระองค์ได้เสด็จสวรรคตก่อนณที่เมืองแหงค่ะ จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ดังกล่าว เมืองแหงหรือ Wiang Haeng เป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์การเดินทัพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ บริเวณแถบนี้จึงปรากฏมีศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอยู่หลายแห่งด้วยกันค่ะ ที่วัดฟ้าเวียงอินทร์แห่งนี้ยังมีห้องแสดงภาพประวัติศาสตร์ของชนชาติไตใหญ่ ภาพสถาปัตยกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ และภาพเจ้าหลวงหรือกษัตริย์แห่งไทยใหญ่ เมื่อครั้งมีราชธานีชื่อเขมรัฐตุงคบุรีค่ะ หรือเขมรัฐเชียงตุงในปัจจุบันนั่นเองค่ะ จากนั้นเราได้ขึ้นไปยังจุดสูงสุดของวัด เพื่อชมเส้นแบ่งพรมแดนระหว่างไทยและพม่าค่ะ ซึ่งแต่เดิมนั้นวัดฟ้าเวียงอินทร์แห่งนี้ยังไม่ถูกแบ่งเขตออกเป็นสองพรมแดนเช่นปัจจุบัน แต่เดิมนั้นสถานที่แห่งนี้เป็นเขตอิทธิพลของขุนสา อาณาเขตของวัดนี้จึงนับเป็นดินแดนเดียวกัน แต่เมื่อขุนสามอบตัวกับรัฐบาลทหารพม่าดินแดนแห่งนี้จึงแบ่งเขตแดนระหว่างประเทศกันใหม่ วัดจึงถูกแยกเป็นสองส่วน ด้านที่มีเจดีย์ตั้งอยู่ในเขตแดนของไทย ส่วนอุโบสถตั้งอยู่ในเขตพม่า ด้วยเหตุนี้วัดฟ้าเวียงอินทร์จึงได้ชื่อว่าวัดสองแผ่นดินค่ะใกล้กับเส้นแบ่งเขตแดน เป็นที่ตั้งของสุสานเจ้ากอนเจิง ชนะศึก หรือนายพลโมเฮง อดีตผู้นำชาวไทยใหญ่ เป็นผู้นำในการจัดตั้งกองทัพปฏิวัติแห่งชาติรัฐฉานค่ะ ซึ่งได้ถึงแก่กรรมเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในทุกวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมของทุกปี ชาวไทยใหญ่จะมารวมตัวและพบปะกันในสถานที่นี้เพื่อรำลึกถึงการจากไปของผู้นำคนสำคัญที่มีบทบาทในการต่อสู้เพื่ออิสรภาพของชาวไทยใหญ่ค่ะ เดินลงมาด้านล่างอีกนิด มีจุดชมวิววัดฟ้าเวียงอินทร์ มองลงไปเห็นบริเวณวัดฟ้าเวียงอินทร์ชัดเจน ยังมีจุดถ่ายรูปสวยๆสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ ก่อนลงจากวัดฟ้าเวียงอินทร์ ลืมไม่ได้เลยที่จะต้องไปไหว้พระพุทธรูปองค์ใหญ่ ที่สร้างประดิษฐานอยู่อีกฟากหนึ่งของวัด ใกล้กับทางลงไปยังหมู่บ้านค่ะ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก มีบันไดเดินขึ้นไปจนถึงองค์พระพุทธรูป กราบพระขอพรแล้วเดินลงมาตามบันไดค่ะ ลงจากวัดฟ้าเวียงอินทร์แล้ว ได้เวลาหาอาหารประทังท้องค่ะ แวะทานอาหารกันก่อน เพื่อมีแรงเดินทางต่อไปนะคะ ร้านอาหารในย่านชุมชนเปียงหลวงนี้ นอกจากจะมีอาหารไทยทั่วไปแล้ว ยังมีเมนูอาหารจีนยูนนาน คอยบริการลูกค้าด้วยค่ะ เนื่องจากชุมชนเปียงหลวงแห่งนี้ ส่วนใหญ่เป็นชาวไทยเชื้อสายจีนยูนนาน นักท่องเที่ยวสามารถลิ้มรสอาหารจีนได้จากหลายร้านค่ะ ช่วงที่กำลังรออาหารอยู่นี้ ขอแนะนำอาหารที่ขึ้นชื่อของที่นี่ค่ะ คือสุกี้ยูนนาน ซึ่งเป็นสุกี้สูตรตำรับดั้งเดิมจากมณฑลยูนนานประเทศจีน มีชื่อภาษาจีนว่า หยุนหนานโฮโก แปลว่าหม้อไฟยูนนาน เป็นอาหารยอดนิยมที่คนจีนนิยมรับประทานในฤดูหนาว เพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายค่ะ
อันนี้เป็นสูตรจีนยูนานเลยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ ดั้งเดิม
ดั้งเดิม เป็นสูตรดั้งเดิมของจีนยูนานเลย
ค่ะ
แล้วเจ๊สายชนทำมากี่ปีแล้วครับ
ทำมาอาจจะสิบสิบสามปีแล้วค่ะ
สิบสามปีแล้ว
ค่ะ
สูตรนี้ก็คือเป็นสูตรที่สืบทอดมา
ค่ะ
ดั้งเดิม ก็คือเวลาลูกค้าซื้อไปก็คือไปทั้งหม้อเลยแล้วก็ผักใช่ไหมอันนี้คือผักเครื่องเคียง
ค่ะ อันนี้ก็น้ำซุป
อ๋อน้ำซุปน้ำซุปอยู่นี่
ค่ะ
น้ำซุปอยู่นี่อ๋อนี่น้ำซุปอยู่ที่นี่
ค่ะ
นี่คือน้ำซุปอันนี้ก็คือผักเครื่องเคียงอันนี้ก็คือ
ค่ะ อันนี้คือน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนี่นี่น้ำจิ้มนี่นี่ของแท้เลยนะเจ๊สายชนโชว์นี่คือของแท้เลย
ค่ะ
ต้นตำรับจากเจ๊สายชนบ้านเปียงหลวง
ค่ะ
ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้แวะเวียนมาเที่ยวที่ Wiang Haeng แล้วก็ที่เปียงหลวงนะครับเชิญมาชิมสุกี้ยูนานดั้งเดิมฝีมือของเจ๊สายชนได้นะครับ
จุดเด่นของสุกี้ยูนนาน คือมีส่วนประกอบครบ เก้า ชั้น ประกอบด้วยเนื้อไก่ดำ หมูสามชั้น หมูห่อไข่ ซี่โครงหมูทอด ใช้หมูสับผสมกับเครื่องเทศจีน ไข่ และเต้าหู้ขาว เป็นต้นค่ะ น้ำซุปเคี่ยวจากกระดูกหมูจนกลมกล่อมหอมหวาน นักท่องเที่ยวที่มาเปียงหลวง ลองหาชิมได้เลยนะคะ ที่นี่มีหลายร้านค่ะ หนึ่งในนั้นคือร้านสุกี้ยูนนานเจ๊สายชนค่ะ ร้านเล็กๆอยู่ในซอยโบสถ์คริสต์นะคะ หลังจากทานอาหารกลางวันกันแล้ว พวกเรามุ่งหน้าไปยังโครงการหลวงดอยแปกแซม หรือสถานีสาธิตและถ่ายทอดการเกษตร ป่าไม้ สิ่งแวดล้อม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ บ้านแปกแซม ตั้งอยู่ที่บ้านแปกแซม หมู่ที่ หก ตำบลเปียงหลวง อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ระยะทางจากบ้านเปียงหลวงไปประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร ตามเส้นทางถนนคอนกรีตที่แคบ และมีความลาดชันเป็นบางแห่ง ระหว่างทางได้เจอเด็กๆที่หย่อมบ้านนาอ่อน จึงลงไปทักทายและแบ่งผลไม้ที่มีอยู่ในรถให้เด็กๆก่อนเดินทางต่อไปค่ะ เมื่อมาถึงโครงการหลวง พวกเราได้เดินชมสวนแปลงผักเกษตร ที่ปลูกผักสาธิต และเดินชมวิวในบริเวณรอบๆ ชมความงามของดอกไม้เมืองหนาว พร้อมถ่ายภาพเก็บความงามของแมกไม้มวลบุปผา ถ่ายรูปกับกังหันลมที่ถูกสายลมหมุนใบพัดตลอดเวลา สถานที่ร่มรื่น อากาศเย็นสบาย มองเห็นทิวเขาด้านหน้า สลับซับซ้อนกันค่ะ ที่แห่งนี้สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เมตร ห่างจากแนวชายแดนประมาณ เจ็ดร้อย เมตรค่ะ ใครได้มาเวียงแหงแล้ว หากมีเวลาลองเข้ามาเที่ยวชมดูนะคะ ได้ทั้งบรรยากาศสวยงาม ได้สัมผัสอากาศหนาวเย็น ชื่นชมความงามของดอกไม้หลากหลายสี ได้ดูแปลงสาธิตผักชนิดต่างๆที่โครงการจัดทำไว้ และยังได้สัมผัสกับธรรมชาติสองข้างทาง ได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านระหว่างทางผ่านด้วยค่ะ หลังจากเที่ยวชมโครงการหลวงจนได้เวลาแล้ว จึงได้เดินทางกลับ เราจึงขับรถออกจากโครงการหลวงเพื่อเดินทางไปสู่เป้าหมายต่อไปค่ะ กลับจากโครงการหลวงแล้ว ทีมงานตั้งใจจะไปสัมผัสความหนาวเย็นของสายน้ำในป่าเขาค่ะ เป้าหมายของเราอยู่ที่น้ำตกแม่หาด เราจึงขับรถย้อนกลับมาตัวอำเภอเวียงแหง เข้าที่ปากทางหมู่บ้านแม่หาด ระยะทางถ้าวัดจากตัวอำเภอเวียงแหงไปน้ำตกแม่หาด ประมาณ สิบ กิโลเมตรค่ะ เส้นทางผ่านหมู่บ้านแม่หาด หมู่บ้านนามน เป็นถนนคอนกรีตทางราบ รถทุกชนิดสามารถไปได้ค่ะ น้ำตกแม่หาดอยู่ที่บ้านแม่หาด ตำบลเมืองแหง อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ในเขตพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังค่ะ น้ำตกมีสี่ชั้น สายธารน้ำไหลผ่านหน้าผาหินลงมาตามลำดับ ตกลงมายังแอ่งน้ำ ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถลงเล่นน้ำในแอ่งได้ หรือจะเดินชมธรรมชาติ ชมสายน้ำที่ไหลลงมาจากด้านบนก็ได้เช่นกันค่ะ จุดที่น่าสนใจของน้ำตกคือแอ่งน้ำด้านล่างที่มีน้ำใสเย็น เป็นแอ่งที่สามารถลงเล่นน้ำได้ สายน้ำไหลลงมาบนหน้าผาหิน มีละอองน้ำกระเซ็นบางๆ เพิ่มความชุ่มฉ่ำให้กับผู้มาเยือนเมื่อเข้าไปใกล้ค่ะ เมื่อเราได้ใช้เวลาในการเก็บภาพกับน้ำตกสวยๆ จนเป็นที่พอใจแล้ว ก็ได้เดินชมธรรมชาติ ชมสายน้ำ เดินข้ามสะพานอย่างชิลๆ ก่อนที่แสงอาทิตย์จะลาหายไปจากขอบฟ้าค่ะ พวกเราจึงเดินทางออกจากน้ำตกเพื่อกลับไปยังที่พักค่ะ ที่พักคืนแรกของการมาเยือนเวียงแหง ทีมงานของเราได้จองห้องพักไว้ที่เฮือนกิงกะรา เกสต์เฮาส์วิวสวย บรรยากาศดีที่บ้านเปียงหลวง คืนนี้ขออาศัยพักพิงกายกับที่นี่ ท่ามกลางอากาศหนาวเย็นของฤดูหนาว รอจนกว่าอรุณรุ่งของวันใหม่ จึงจะได้เดินทางไปสู่จุดหมายต่อไปค่ะ เช้าวันนี้เรามีนัดหมายที่จะขึ้นไปดูจุดชมวิวซีหลงซังค่ะ เชิญติดตามต่อใน อี พี สอง ซึ่งมีลิงก์ไว้ด้านล่างของวิดีโอนี้ค่ะ และมีแปะไว้ด้านท้ายของคลิปนี้ด้วยเช่นกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทีมงานในการสร้างคลิปต่อไปด้วยนะคะ